ชีวิตอยู่เนาะอีแม่เนาะ ฉะนั้นเมื่อเพิ่นได้ล่วงลับดับขันไปแล้วอ่าซึ่งเหลือไว้แต่แต่ห้อยตีนห้อยมือหรือคุณงามความ
ครับตอนนี้มาเข้าสู่โหมดนะครับ งานบุญกฐินที่ บ้านโนนตำบลคำป้อม
อ่า สื่อก็เหลือไว้เป็นอนุสรณ์
อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ฉะนั้นทาง
ตอนนี้ครับทาง
อาญาติญาติลูกๆหลานๆจังบ่ลืมสิ่งบูดีเหล่านี้ได้นะคะจังได้จัดหา
เจ้าภาพอยากฟัง ล่ำเปิดงานจักหน่อย
จัดสร้างเป็นที่ระลึกนึกถึงคุณงาม
ว่าเรียกวิญญาณนะครับลองลองติดตามเบิ่งนะครับเนาะ
โอ้ ชีวิตเหตุไฉน ใครกำหนด ช่างรันทดพ่อจากไกลแม่จากไกลไปจากนี้ ตั้งแต่ก่อนยังเคยร่วมด้วยความดี ช่างไม่ปราณีความโหดร้ายไกลจากกัน ได้แต่ร่ำไรใจหนอใจยังเป็นห่วง เมื่อรับล่วงจากกัน ฝันสลาย ผู้เราจากห่างกันหายยังไม่ตาย ก็ยังได้แอบเห็นหน้าครั้งคราไป มาบัดนี้ เหตุไฉนใครลิขิต พรากชีวิตพ่อจากจรนอนคิดถึง ดังแข็ง พ่อจ๋าพ่อ แม่จ๋าแม่ แม่ มีสุข หรือมีทุกข์ลูกคำนึง ยังเป็นหนึ่ง
มาร่วมกัน
คิดถึงพ่อ
ทำบุญทำทานหลังจากเรียกวิญญาณผู้ที่ล่วงลับ
คิดถึงแม่ ไม่รู้
รับขันไปแล้วนะครับพี่น้องเนาะ
เอาละครับช่วงนี้ก็ให้พี่น้องฟังเป็นเป็น
สำหรับปัจจัยก็ขอบ
เป็นการ
กระแสนะครับสำหรับ การเรียกดวงวิญญาณนะครับที่หมอลำเขากำลัง
พี่หาน้อง
ล่ำยกขณะนี้นะครับ
จักวางจักข้าวนะครับจังว่ากันไป
เดี๋ยวผมจะขอตัดบทไปสู่
จังกลับไปสู่ที่ภพภูมิ
ช่วงม้วนๆนะครับกับทางราชาคณะเพชรมงคลชัยในช่วงต่อไป
ของท่าน
ละพ่อผู้ไก่ไล่บ้านแม่ผู้ไก่ไล่บ้านเฮือนซ่า มายุรานะคะ สีดาอุทิศ อุทิศ ให้ พ่อ พ่อวี่เป็นบ่คะ พ่อทวี วิสีดาอ่าคุณพ่ออ่าทวีวิสีดานะคะ ปะเขตานัง อ่านะคะอ่าคุณแม่กองคุณแม่กองเติมบ่ ท่องเติมเนาะ ปะ ปะโคทักกังนะคะโอ้ สุรชาติปะโค ทัก
เอาละไม่เพียน้องเพิ่นฟังมันกันนะดวงวิญญาณก็มาฮอดแล้วเด้อเอิ้นเมื่อกี้นี่
ละว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อละเทพทางไทยผู้เป็นใหญ่ในโลกา ให้เสด็จลงมา ส่งดวงวิญญาณเจ้า ลูกจะได้อนุโมทนาส่ง เป็นส่วนบุญมอบให้ถวายข้าไม่รับเอาเดนอ เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย หรือว่าพอลูกนั่งถูกคุ้มอยู่ให้นำมา ขอเวลามาเอาส่วนบุญลูกทำไว้ หรือพอไปบนฟ้า ทั้งสวรรค์ในลานดวง ห่วงหลายมากินข้าวน้ำสาแล้วจะคอยไปเดนอ เจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย ว่า